วันนี้เรามารู้จักกับ Inverter นะครับ ที่จะนำมาใช้งานให้เหมาะสมกับการใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Inverter ระบบ On-Grid นะครับ Inverter ระบบ On-Grid ก็เหมาะสำหรับใช้ในเวลากลางวันนะครับ ข้อดีก็คือไม่ต้องใช้แบตเตอรี่สำรองไฟนะฮะ ใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ได้โดยตรงนะครับ output ก็ต่อขนานกับไฟ เอ ซี หรือว่าไฟบ้านนั่นเองนะฮะ ระบบ On-Grid ก็ต้องขออนุญาตกับการไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเราไปยุ่งเกี่ยวกับนะไฟ เอ ซี จากการไฟฟ้ากันนะครับ แล้วก็ระบบก็ต้องผ่านการรับรองจากวิศวกรกันด้วยนะครับ ต่อมานะฮะ อันนี้ก็เป็น Inverter ในระบบ Off Grid Hybrid นะฮะ ระบบ Off Grid Hybrid ก็คือมี Input ที่มีพลังงานเข้าได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากแผง พี วี พลังงานจากแบตเตอรี่ แล้วก็พลังงานจาก เอ ซี ไฟบ้านนั่นเองนะครับ นิยมใช้อย่างมากเลยทีเดียวนะฮะ ในระบบ Off Grid Hybrid เพราะว่าใช้งานได้ต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะก็มีทั้งระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ทั้ง Low Volt แล้วก็ High Volt ที่ใช้กันในระบบนี้กันนะฮะ ไม่ต้องขออนุญาตจากการไฟฟ้านะครับ ต่อมาก็คือชุดนอนนานะครับ ชุดนอนนาก็เหมาะมากเลยนะครับ ในการที่จะไปนอนนากัน หรือว่าจะไปตั้งแคมป์กันนะครับ ชุดนอนนาก็จะมีนะฮะ ระบบ charger นะครับ ที่ทำการชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ Inverter ก็เป็นระบบ Off Grid นะครับ มีทั้ง Inverter ระบบ Modify Wave Inverter ในระบบ Pure Sine Wave นะแล้วแต่ความเหมาะสมของการใช้งานกันนะครับ เราจะเลือกใช้ระบบไหนเราก็ต้องดูการใช้งานของเราเป็นหลักกันนะครับ